ข้อความนี้เราส่งถึงเธอทุกคนที่เกิดมาเพื่อส่องนำทางสว่างให้กับผู้คนบนโลกใบนี้ เธอได้รับการกระตุ้นให้ตัดสินใจและถูกขอให้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงในแบบที่เธอต้องการเห็นบนโลกใบนี้ แรงบันดาลใจอันศักดิ์สิทธิ์อยู่รอบตัวเธอ กองทัพเทวดาแห่งจักรวาลยืนเคียงข้างเธอในทุกย่างก้าว เพื่อให้การสนับสนุนด้วยความรักที่มีให้กับเธอมาโดยตลอด จงรู้ว่าเธอได้รับการสนับสนุนให้เป็นคนซื่อสัตย์ กล้าแสดงออก จงมอบความรักความจริงใจส่งต่อให้กับผู้อื่น เหมือนกับที่พวกเรามอบให้กับเธอ บางครั้งเธออาจรู้สึกว่าอีโก้ของเธอพยายามฉุดรั้งเธอเอาไว้ พวกเราส่งข้อความนี้เพื่อบอกเธอว่า เมื่อเธอเริ่มก้าวแรกออกไป ก้าวต่อไปก็จะตามมาในไม่ช้า จงใช้เวลาเงียบๆเชื่อมต่อกับจักรวาลด้วยการมองดูดวงดาว โดยรู้ว่ามีสิ่งมีชีวิตแห่งแสงที่จ้องมองเธอกลับมาเช่นกัน เธอไม่ได้อยู่คนเดียวอย่างที่เธอเข้าใจหรอกนะ พวกเรารักเธอมากนะ ที่รักของจักร